มันก็อย่างเมื่อคืนก็ตาก็คุยโทรศัพท์ตาก็คุยคุยเขาว่าโอ้ให้ให้ให้ลุงทำอย่างนั้นอย่างนี้นะถึงถึงจะมีทนายคนเก่งเข้ามาในวันนี้อ้าวทำไมรู้
ทำไมมายั่วแต่เช้า
แต่ว่าตาก็ยังไม่ได้บอกรู้เฉยว่าให้ไปทำแต่ว่าให้ให้ไปทำเกี่ยวกับ
ป้าไปตลาด ป้า
เกี่ยวกับ
ว่าป้าไปตลาดอยู่
สิบหกดอกนี่แหละ
อ๋อ
ป้าไปตลาดไหม
วันนี้นะแต่ว่า
ลงตลาดดีกว่า
จะคุยกับ
ผู้ใดอยากได้เสือก็ยาสิแอนบอกอยากได้เสือข่อยเบิ่งนะ
ไม่ให้ไม่ให้
ติดต่อหน่อยว่าอยากได้เสืออยากได้เสือไป
แอนจะให้ของขวัญย่าวันเกิด
รางวัลเจอเป็นรางวัลที่ทำรับใช่ไหม
อ้าวว่ะแต่ก็ดีเนาะคุยไปอยู่ไปอะไรมันเกิดว่าก็ขอนี่แหละนี่แหละ ตารับโทรศัพท์คุยกันเรื่องนี้แหละเมื่อเช้าจะได้ทนายจะได้ทนายเก่งมาช่วยแล้วอ่ะ
อ๋อ อืม
เอ้า
แล้วเขารู้ได้ยังไง
ไม่คือเขา
อืม
เขาไปดูอะไรดูดวงดู
ดวง
ดูดวงดูอะไรนี่แหละ
ผมเป็นคริสเตียน
หืม
เป็นผู้รับใช้พระเจ้า
เอ
เป็นทนายความมา
อ
34 ปี
ครับ
อยู่ที่สุรินทร์
อืม
ครับ ก็ผมดูติดตามเรื่องนี้มาตลอดก็ทำเอง
แล้วแล้วได้ติดต่อใครได้ติดต่อหรือหรือท่านมีจิตใจเอง
มาด้วยใจเลย
มาด้วยใจเนาะ
มาด้วยใจ
ครับ
กำลังกายแล้วลำบากลำบนก็นอนทนได้
ครับครับ
อ่าของกินมา
มาด้วยใจ
เราในรถไปดูรถผม ไม่มีแอร์ก็ไม่มีแต่วันนี้ครับเราไว้พรครับอ่า
ตั้งแต่เช้ายังไม่ลุกไปไหน
อ่าไม่เป็นไร
ทำงาน
อันนี้คือมาตั้งแต่เมื่อวานนี่เหรอคะ
เมื่อวานเมื่อวานสองวันแหละไปที่บึงกาฬแล้วผมก็กลับมานี่เอ่อมาก็นอนก็ที่นอนก็ว่ามันกลางคืนเนาะโกจะมาไม่ไม่ถูกผมก็นอนในจำได้ว่า PTT Station ผมก็นอนรถนอน
ปั๊มน้ำมัน
รถตอนเดียวครับเอลเอ็มเอ็มมิซูบิชิมิซูบิชิ L สองร้อยเก่ากึกเลยครับไปดูในรถผมมันมีทะเบียนตำรวจก็ไล่อยู่ว่าเดี๋ยวผมทำอยู่
รู้ว่ารถทนาย
ตำรวจจับหลายรอบ
เขาก็ไม่เป็นไรรถทนายเนาะรถทนายเนาะ
ขอแกนะ ขอเราไม่ได้ว่า
ไปยุ่ง
ไปถ่ายดูรถผมเลยครับว่ามันยังไง
กระเทียม
ทนายเพื่อประชาชน
อ่าก็
มัน จะเป็นแบบว่าเป็น
เพื่อรักเพื่อคดีนะครับเพื่อคดีเพื่อประชาชน
ทนายที่ตามคดีนี้มามานานแล้วครับ
ก็แต่เริ่มแรกเลย
แต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ครับเพราะเขาดูเขาก่อนเพราะเนื่องก่อนเขามีทนายแล้วเราก็ไม่อยากจะมาเข้าไปกับนะ
ครับ
เราดูจังหวะ เดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวเจอทนายใหม่ๆอุบิเหตุมันก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าเป็นเรื่องของความแบบความอดทนสูงมากเลย
สีสีสีชมพูใช่ไหมคะ
อืมใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องที่เอ่อภาวะจิต
โอเคค่ะหนูแจ้ง
ที่จะต้องอดทนแบบว่าอะไรต่ออะไรหลายอย่างแล้วก็ประสบการณ์ด้วย
ใช่ไหมคะ
ครับ34 ปีอยู่วงการนี้ก็ผมว่าไม่รอดอยู่
สามสี่ปี
สามสิบสี่ปี
อยู่มุกก็มีทนายเนติวุฒิอีกทนายเนติวุฒิเคยทำคดีให้ตาครั้งหนึ่ง
ผมชื่อครูด็อกเตอร์
ช่วงเดือนเนี้ย
ครับ
เสีย
ช่วงช่วงเดือนเนี้ยเดือนธันวาคม
ก็เรียนมา
ค่ะคือแบบว่า
ปริญญาทั้งหมดหลายใบอยู่
มีค่าส่งเลย
ครับ
ทนายเนติวุฒิก็ไม่ได้มีอะไร เพียงแต่ว่าอ้าวรู้จักคุ้นๆว่าชื่อว่า
ดีกว่าเนอะ
ผู้ใหญ่ชาญผู้ใหญ่ชาญก็เลยขึ้นตามขึ้นมา ตามขึ้นมาดู มาที่บ้านตาเลยมานานแล้วมา
อืม
นี่นี่รุ่นเดียวกันไหมครับ
ไม่รู้
ก็
ผมหกสิบสี่
เป็นรุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้อง
อ๋อ
รุ่นน้องเยอะ
อ๋อ
หกสิบสี่ครับ
ครับหกสิบสี่
ปีแล้ว
ครับก็อยู่วงการ
ตา ตาก็ตาหกสิบแปด
โอ้สี่ปี
สี่ปี
ก็ยังไม่ถึงเลขเจ็ดเนาะไกลๆ
ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหมันหนีไม่พ้นหรอก
เออแล้วลุงจิมอายุเท่าไหร่ครับ
หนีไม่พ้นนะ
ฮะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสี่
อ้าวตาตอบแทน
มีน้องแน่แหละ
ห้าห้า
อืม
แน่รู้อีก
เฮ้ยห้าห้าห้าสี่ไม่ถูก
โอ้ตาชาญเนี่ยข้อมูลแบบ
มาก็ตอนแรกก็ หาเส้นทางเข้าไม่ถูกผมก็ถามมาตลอดแหละ แต่ว่า
อืม
ก็ถามว่าไปทางไอ้ที่ก็บอกว่าสภาได้ของตำบลป่าหวายอ่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยไปทางโน้นนี่แหละกลับมาเห็นทางเล็ก ๆเข้ามาโอ้นี่เหรอเป็นโรงเรียนเป็นอะไร
สุรินทร์ยโสบุรีรัมย์ติดกันใช่ไหม
ขอบคุณแทนทุกคนด้วยค่ะ
อ่า เดี๋ยว ยโส
ประมาณประมาณ
อ่าเป็นเป็นโซน
หรือ หรือติดทั้งศรีสะเกษ
ติดถ้าจะติดจริง ๆ จะเป็นบุรีรัมย์บุรีรัมย์กับศรีสะเกษ
ไหนคนสุรินทร์เมื่อเมื่อเช้าเห็นอยู่คนสุรินทร์
มีไหม
มีสามสี่คนน่ะอยู่สุรินทร์น่ะมี
มีครับ มีมีเดี๋ยวเรียกให้ครับ
ไม่ได้
ไม่เป็นไร แต่ว่าจะคนสุรินทร์มันมีอยู่
ให้เขาคุยได้เลย
อ๋อคุยได้
สุรินทร์เลย
คุยได้
อืม
พูดเก่งด้วย
แกคุยภาษา
จาก
สุรินทร์เดี๋ยวตาก็เรียนด้วย มาอยู่นี่ก็เป็นปีแล้ว
อ๋อครับ
ปีสองปีแล้ว
ค่ะ
คนสุรินทร์นะครับ
ครับผม
คนสุรินทร์คนมุกคนอำนาจมีหมดสารทิศนะครับ
อืมก็ดีครับ ก็ได้เจอกันพี่น้องที่มาจากสุรินทร์ก็ได้คุยกัน
ตาก็ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรช่วย
ขอบคุณมากนะครับ
กำลังใจจากได้เห็นพอพอเห็น
ท่านทนายท่านทนายมาคนเดียวไหมนี่
มาคนเดียว
โอ้โหมาคนเดียวใจเดียวเนาะใจเดียวมาคนเดียว
อ่าคนอื่นก็กลัวว่า
มาทางไหนก็มาทางไหนมาทางเต่างอยหรือมาทางลุงหลวง
เดี๋ยวพอมาจากบึงพอถึงบึงการเนาะเขาก็มาจากบึงการก็มาสกล
อ๋อขึ้นเต่างอยขึ้นเต่างอย
กา ขึ้นภูพาน
ขึ้นเอ้า
ก็
จะไปขึ้นภูพานทำไม
ก็เข้าใจมาทางร้อยเอ็ดเนาะ
โอ้
แล้วก็มา
ตีโค้งมันเยอะเลย
ตีโค้งเป็นคนที่โอ้
แล้วก็กลับหลังมาทางห้วยเพิ่งอีก
ใช่
เข้ามานาคูอีก
เลยโค้งมาแล้วก็รู้ว่าโอ้นี่เส้นทาง
มันนิ่งกว่า
นี่เลยอะ
มากเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ตามไม่ได้ตาม GPS นะนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตาม
โอ้ไปตามความเอ
ที่ว่าไปตามป้าย
อ ไปไปตามป้ายเลย ไปตามป้ายเลยเนาะ
แล้วก็มีลูกความแถวที่ร้อยเอ็ดด้วยก็เลยแวะมานี้ครับก็เลยไป
นี่ยอมรับเลย ยอมรับ
อืม
ยอมรับลูกหลานเขาเลยเขาไปเขาเก่งเขาตอนเล็กน้อย บอกว่าอยู่นี่นะอีกหน่อยป้าถึงอ่ายอมรับนะเออก็มีคนนครปฐมเมื่อคืนโอ้บ้านหนูก็ติดกับบ้านนาทีเลยว่ะอ้าวอีกเลยรู้จักนาทีอีกด้วยว่ะตายแล้ว
เราถามมาเนาะความรู้มันก็อยู่ที่ปาก
ครับอยู่ที่ปากหัวใจจริง
มา มาแต่เมื่อวานอันนี้มา เพราะว่าเครื่องคดีความจะได้ตัวผมผ่านมาเยอะแล้ว
อันนี้ส่งที่อยู่ให้กับน้าตายใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นญาติกับเสือพาไปบอก
เสือ
ไม่ไม่ได้เป็นญาติไม่รู้จักใครเล
เสือนะ
ยไม่หมายหมายถึงเสือพาไปคนสุรินทร์แกก็คนสุรินทร์เพื่อนคนสุรินทร์
ไม่ไม่
สมจิตแล้วก็คนสุรินทร์
เออสมจิตเอ่ออาจารย์สมจิตคนสุรินทร์
อ๋อ
คนสุรินทร์อยู่นี่มีอยู่สี่
ค่ะ
สี่คน
อืม
มีแอน มีเสือ มีเฟื่อง มีสมจิตเนาะ
เฟื่องนะคนสุรินทร์บอกมีแมน
แมนเฟื่องชูนะ
ก็มี บุรีรัมย์ก็ใช้ภาษาเดียวกันนะ
จริงอ่ะ
ศรีสะเกษก็มี
จริงหนูกับ
ใช้ภาษากับ
น้าตายทุกคนในห้างเขาเรียกว่า
อืม
คนที่
ใช้ภาษาเดียวกัน
ใช้ภาษาเดียวกันก็มี
เขาไม่หวังดีกับเรานะ
มีส่วนบุรีรัมย์อะไรเกิดก็ว่าไป
ก็สั่งเข้ามาได้นะคะ TP Skin นะคะ
ทุกวันนี้ดูเหมือน
สั่งเข้ามาได้นะคะ FC
ครับ
พอพอพบกันในไลฟ์พบกันในไลน์มาเราก็ทักทายกันเหมือน
สั่งเข้ามาได้เลย
ครับผมผมก็เปิดยูทูบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ขี่เข้าไปดูคนก็บอกมัน
ก็เรามาก็มาให้กำลังใจนะคะ มาบ้านลุงนะคะย่าก็ดีใจนะคะ ดีใจ ดีใจกับลุงกับป้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ
ใช่